กับผมกาสวัสดีนะครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องสุบุสุขคนเนาะสวัสดีเช้า กระบัวเศร้าดอกว่าเที่ยที่อัปโหลดลงกระสายสายเติบนะครับ วันหวยออกนะครับ วันรวย <laughs> ตัวเลขก็ลงให้ไปเป็นที่เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ ตัวเลขนะ ลงให้ไปเบิดแล้ว ก็เลยว่ามื้อนี้สิมาลงออมสินนะครับออมสินก็ออกก่อนหวยใหญ่อยู่ประมาณ บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง40นะครับ บางท่านก็มีที่ซื้อบางท่านก็บ่มีที่ซื้อ นะออมสินก็ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับสำหรับท่านที่มี ที่ซื้อก็ซื้อไป หวยใหญ่นะครับ อันนี้เป็น เลขบนนะครับ เลขบน เลขบนนี่ ลงหายไปแล้วตัวเด่นสุดกะ นั่นแหละ ตามนี้นะครับเด่นสุด กะถ้านั่นก็ซื้อกันกันไว้นะครับ กันขาดทุนไว้พวก38 39เนี่ยแต่ว่า38 39 30นะแต่ว่าเด่นเด่นสุดผมว่าพวกนี้นะ58 59 50มานี่ สองตัวบนเนาะ แล้วก็สองตัวล่างมันก็เป็นเลขหลายตัวพอสมควรกะ ให้เด่นที่วงวงไว้นะครับ วงวง เนี่ย89เนาะ89 98จะเป็นเลขซ้ำกันแล้วก็99 80 81พวกนี้นะครับ แต่ว่านะครับพี่น้องอย่าลืมว่า6กับ4 6กับ4กับ1เนี่ยมันสลับกันมานะ6 4 1นะครับมันสลับกันมาทุกงวดนะครับ ทีนี้ว่างวดเมื่อกี้นี้1กับ4มาแล้วงวดนี้นะ6นี่อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ60 61 62เนี่ยอย่าประมาทเพราะว่า6กับ4กับ1เนี่ยมันสีสลับกันมานะ ผมได้อธิบายไปแล้วล่ะบ่ได้ให้เบิ่งอีกเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะ มาว่ากันถึงออมสิน บางท่านก็บอกว่าไม่ทันแล้วจารย์ว่ะหนูซื้อไปแล้ว เห็นตัวนั้นตัวนี้ครับมันก็เป็นดวงของพี่น้องเองนะครับ ที่มา เห็ดมาทำให้ดูก็คือมันเป็นความน่าจะเป็นแค่นั้นเองนะครับผมก็วิเคราะห์ไปตาม เนื้อผ้านะ วิเคราะห์ไปตามสถิติมันนะ <coughs> มันบ่มีไผฮู้ว่าเลขออกตัวใดดอกนะครับบางทีอ่ะผมวงให้ผมเขียนให้กะบ่ถ้าเกิดมันออกมาตรงๆกะบ่มีคนซื้อก็หลายนะ บางทีก็มันไม่ออกก็พาพี่น้องเสียเงินก็มีเหมือนกันนะครับ ก็บ่ว่ากันนะก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ดวงบางท่านก็อาจจะชอบไปพวก78 79นี่ก็ได้นะ มาว่าถึงออมสินนะ ออมสินนี่ บ่ได้ลงสูตรให้เด้อ นะครับแต่ตัวเลขมีการคิดการคำนวณ นั่นปากกา <coughs> ลืมปิดฝามันเด้ ออมสินนะครับ 1 ตัวเด่นนะ3 4 5ไอ้3 4 5นี่น่าจะติดให้เห็นนะครับ1ตัวนะ3 4 5น่าจะติดให้เห็น1ตัว รับหวยออมสิน ออมสินนี่ ขอเป็นเลข9ชุดนะครับ39 30 31 59 50 51 เด่น3 4 5แต่ผมบอกเอา4นะ เอา4อยู่พี่ก็คือ73 74 75เป็นเลข9ชุดนะครับออมสิน มันออกก่อนหวยไง จะให้พี่น้องเอาไปเสี่ยงดวงลองเบิ่งนะครับ เอาไปเสี่ยงดวงลองเบิ่งว่ามัน สำหรับท่านที่มี ที่ซื้อนะครับท่านไม่มีที่ซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับก็ <coughs> บางท่านก็ถามมาบางท่านก็นั่นนะ เอา3หาง นะ แต่ว่า ก็ตามที่บอกนั่นแหละอยากให้ซื้อเบิดทุกตัวนะครับอยากให้ซื้อเบิดทุกตัวกันไว้นะแต่เน้นกับ50 51กับ74นะครับ50 51กับ74เบิ่ง บางทีตัวเน้นก็อาจจะผิดนะครับ เป็นการชอบส่วนตัวซื้อดอกว่าแต่ว่าตามสูตรมันเด่นก็คือ3 4 5นะน่าจะติดในเห็น1ตัว ถ้าบ่มีอย่างผิดพลาดนะบ่าย2 โมงนะครับผมอาจจะลง บ่แม่นลงดอกก็คือ เอากลุ่มตัวเลขที่น่าจะเป็นของหวยรัฐบาลเนี่ยมาลงให้นะครับมันเป็นเลขหลายตัวแต่ว่าผมก็จะลงไปซื้อๆดอก นะบางท่านก็ซื้อไปแล้วมันซื้อบ่ทันบางท่านก็มีที่ซื้ออยู่ บ่าย2 โมงนะครับ อาจจะมาลง หวยใหญ่กลุ่มหวยใหญ่นะเป็นเลขถึง9 10 18ตัวนะครับ18ตัว กลุ่มเลขหวยใหญ่นะกลุ่มที่น่าจะติดบนล่างของหวยใหญ่หวยรัฐบาลเท่านั้น บ่าย2นะครับต้องเบิ่งว่าออมสินออก นะ ใกล้เคียงกับพวกนี้บ่หรือว่าใกล้ออมสินถือบ่นะครับ ถ้านั้นเดี๋ยวผมจะมาลงรัฐบาล18ชุดให้ นะครับ18ชุดเป็นเลขหลายตัวก็คือ มันเป็นกลุ่มตัวเลขนะครับกลุ่มตัวเลขที่ รัฐบาลน่าจะออก ภายใน18ตัวนี้น่าจะติดให้เห็นแน่นอน1ชุดประมาณนี้นะครับ บาดนี้ตัวใดมันชนกับ 2ตัวบน ชนกับ2ตัวล่าง เฮากะไปเน้นเอาอีกที่นึงนะครับสำหรับผู้ที่มีหมองซื้อนะถ้าเกิดว่ามันมีเลขชนนะครับเลขชน ถ้าเกิดว่าออมสินออกแล้วมันมีเลขชนอยู่ในเนี้ย เฮาก็ไปเน้นเอาตัวนั้นนะครับเน้นเอาใกล้ๆกับตัวนั้น นะครับ ก็โอเค นะ ก็จังใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ โชคดีถูกรางวัลนะครับสำหรับวันหวยออกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่ามันจะไปเป็นไปตามที่การวิเคราะห์การคำนวณไหมนะครับ ทุกอย่างมันก็เป็นสูตร เป็นการคิดค้นขึ้นมานะครับ2ตัวบน อ๋อแล้วก็มี อาจารย์ท่านหนึ่งนะ FC ท่านหนึ่งท่านก็น่าจะเป็นนักคิดนักคำนวณคือกัน บอกว่า4กับ480มา1ตัวเพิ่นว่าเลขล่างนะ480มา1ตัวเพิ่นว่า ของเขาก็มีแต่เลข0 0ก็มีนะ0ก็60 70 80 90เลข8กับ8นี่แหละ เบิ่งนะว่า480มา1ตัวมันจะมาไหมนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ลุ้นออมสินกันก่อนนะพอออมสินออกเสร็จ ผมอาจจะมีการวิเคราะห์รัฐบาลอีกทีหนึ่งบ่แม่นวิเคราะห์ดอกเอากลุ่มตัวเลขนะมาให้พี่น้องไปลุ้นก่อนว่า มีติดเลข ที่ซื้อไว้อยู่นี่ว่าอิหยังจะมันเป็นอิหยังอีก เป็นกำลังใจนะพูดง่ายๆว่าเป็นกำลังใจให้กันอีกทีหนึ่ง ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ